กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายนะครับสุหม่องสุบอนเด้อนะครับ อามือนีแอดนะครับผ้า
ป้าปูยุ่ม
ปูย่มนะครับ มาแก้บนเนาะ หลังจากที่งวดที่ผ่านมานะครับ ปูนี่ได้ไป
ถึง400,000
ได้400,000โอ้ นะครับ มาที่จอมปลวกกุมารทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ เพื่อนได้หลายนะครับ เพื่อนก็เลยสิมาแก้บนเนาะ <laughs> เออ นะครับกะ นะครับ ก็ต่องวดเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับมื้อนี้มาเบิ่งนะครับว่า ทางจอมปลวกสิเป็นแนวใดแน่นอนนะครับ
หมดยังหมดเลยบ่
หมดแล้วมั้ง
ในเสื้อเขามายัง ที่เธอไอ้เนาะจิ้วๆนี่
มาผ่านมาพี่
นะครับ ตอนนี้ครับมาเบิ่งข้างในเนาะ นะครับ
มาพี่
เอามือนั่นทางไอ้นั่นเพิ่นมาว่าจังไดครับ ท่านครับ
มาพี่ มาพี่มาพี่มา
ต้องถ่ายน้องโทรศัพท์ เมียนพวง
กินเท่านี้
ผู้ยมได้ไอติมมาให้ ท่าน
อันนี้ครับอันนี้ถูกเลขหวย400,000 บาทนะครับมาแก้บนนะครับไอติมถ้วยหนึ่ง
โอ้มันกระโพดเด้อ400,000 400,000ไอติมถ้วยหนึ่งว่าซั่น
กินถ้วยหนึ่งนะ
โอ้
มาแก้บน
ใคร นะครับเพิ่นว่า มีปราสาทขึ้นมาใหม่เนาะนะครับ มามื้อนั้นแอดก็บ่เห็นนะครับ มามื้อนี้เพิ่นว่ามี นะครับ เพิ่นว่าปราสาทเนาะนะครับ เดี๋ยวแอดสิ พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ นะครับ โอ้เป็นปราสาทนะครับ ออกจากท่านกุมารมานี่ประมาณสัก50 เมตรนะครับ ถ่ายอะไรนะ
ถ่ายกุมาร
ถ่ายกุมาร
ครับ
อันนี้เพิ่งเจอบ่หรือว่า
ครับ
เมื่อกันนะ
ที่หลังผมบอกเมื่อทีหนึ่งบอกนักข่าวเปิดให้ดู
เนี่ย
ตอนคนเห็นทางโน้นมาให้ไม่สวยมาทางนี้
บ้านมารดน้ำโอ้โห
ขึ้น
ไม่ได้มารดน้ำ
ห้าเสียนเห็นไหม
ผมรู้ว่าตรงนี้
5 ยอด
5 ยอด
ครับเขาเรียก5 ยอดครับ
ปราสาท5 ยอด
ยอดเขาเขา5 ยอดไหน
ยอดนั้นสร้างเกือบเสร็จแล้วนี่
ยอดสร้างมาใหม่
สร้างใหม่
ฮะ
มาต่อบอไปเรีย
กุมารทองครับมีไหมีอะไรกุมารทองด้วย
มีกุมารทองท่านอยู่ตรงนั้นบ่
นี่เดี๋ยวเขาได้ไหว
ครับ
มันพวกเราน้อยต่อจริงไหม
ไอ้บ่รูปน้อย
ถ่ายหน่อยนี้
อ๋อ
เนี่ย
เหมือนเลยเหมือนเลย
จะเมียนอะไรนั่นนี่
บอเหมือนของแท้เลย
ของแท้ของแท้เลย
ไว้บนนั่นนี่
นะครับรูปกุมารนะครับท่านผู้ชมเนาะ กล่องผมก็บ่ชัด
แต่ได้ดูที่โจ้
ชัดไหมกล้องชัดไหมเจ้าดึงเห็นชัดเจน
เขาบอกว่าเอาไข่ไปขออีกแผงหนึ่งได้เดี๋ยวทำพิธีก่อน
โอ้ท่านผู้ชมงามงามงาม
ทำไปจาน
เห็นไหมครับท่านผู้ชมกุมารครับท่านผู้ชมเห็นไหม
กุมาร
เอ้ามันเป็นรูปหรือเป็นอะไรเนี่ย
รูป
ฮะไม่
เหล็กไง
เหล็กเหรอมีคนเอามาวางไว้ไหม
ไม่บ้าใครจะวางฝังได้
ใครมาสู้สามารถวางไว้
ใช่นะอีนะครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าบ่แมนคนเอามาวางไว้เนาะจะไม่เพิ่งเห็นเหรอ
ครับ
อะไรให้ผม
ข้างจะเป็นไหโบราณเล็กๆอ่ะ
เหรอ
ร่างโยกุมารร่างโยวางตุ้งเจ
บ่นี่จะมางามงามเนี่ยนี่นะ
ครับเป็นรูปท่านกุมารนะครับท่านผู้ชมเนาะ
นั่นเลยนู่นเห็นขึ้นเลยนู่น
ขึ้นมาเอง
นู่นขึ้นเลย
โอ้
ขึ้นมาเองได้
นู่น
เบาที่
ฮะ
ขึ้นมาเองเลย
นี่มันได
ใช่ใช่
เห็นชัดเลยอ่ะ
ชัดมากครับท่านผู้ชมเนาะ
หน่วยแม่
กล้องที่ดีนี่บ่
นี่ชัดเจนเลยนี่เห็นชัดเจน
เจ้าด้วยนั่นดูอ่ะน้ำไม้
เท้าเสาเอวด้วยนะครับ
โอ้ชัดเจ๋วแหววเลย
เนี่ยเมื่อว่าจะบาดแทง
ว่าเช่งเลย
อมเล็กเลยนะ
โอ้
ระวังโดนกำแพง
ท่านผู้ใหญ่ไอ้รูปกุมารทองนี่เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
วันนี้แหละครับ
เห็นวันนี้เลย ยังไม่ได้ลงช่องไหนเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังเพิ่งเห็นเมื่อกี้
ถือว่าเราโชคดีเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเรามาหลัง
ใช่ในดูท่านกุมารอีก เพราะว่าเมื่อกี้
อันนี้โชคดีมากเลยนะเนี่ยเรามาเห็นครั้งแรกอ่ะ
มีคัน
แล้วท่านผู้ใหญ่คิดว่ายังไง
ผมก็แปลกเหมือนกัน
แปลกเหมือนกัน
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเนาะ
ครับ
ถ้าจะมีคนมาวางก็คงจะนาน
ไม่มีหรอก
ไม่มีเนาะ
ไม่มีใครมาวาง
นะครับ สรุปแล้วเห็นสององค์
องค์หนึ่งสีน้ำตาลหันหน้ามาทางนี้ แต่องค์ดำหันหน้ามาอย่างนี้
อ๋อองค์สีดำกับ
เข้าไปหนูเห็นเลยนะ ก็ยังพี่ก็ยังบอกว่าเห็นสองจริงบอกเห็นจริง
อืม
แต่เหมือนช่วงองค์ดำเขาจะปิดนิดหนึ่ง
คนหนึ่ง
ปิดนิดหนึ่ง
อันนี้ผมจับลงเลย
ประมาณนี้
เข้าไปอีกสไนเปอร์ปรื้อดาวเตร
ใช่ใช่เห็นชัดแล้วชัดแล้ว
เดินมาตรงนี้นี่รู้สึกว่าเกิดอาการขนลุก
ชัดแล้วใช่แล้วใช่แล้ว
จ้ะ ขนลุกแบบพอหนูไม่อยู่ตรงนี้ปุ๊บขนหนูเนี่ยยังไม่หายเลยเนี่ย
โอ้โหไหนดูแขนขนลุกจริงๆครับท่านผู้ชม
จริงเนี่ย แล้วยิ่งหนูเข้าไปนั่งกราบแกตะกี้เนาะ มันขึ้นมาตรงนี้เลย
อืม
คือวันเนี้ยมันรู้สึกว่าอยากมา
อ๋อรู้สึกว่าอยากมา
จ้ะ
ครับผมมาจากในเมืองสุรินทร์
จะอยู่ทางไปเส้นสีขอเลยโรบินสันไปประมาณ8-9 โล
อืมครับ ขนลุกเนาะครับบ่ท่านได้เศร้าอยู่ครับขนลุกบ่ท่าน
มาเด้อมาเด้อให้คน
ก็บอกว่าเห็นสององค์นะครับท่านผู้ชมเนาะ ตรงไหนเนาะ
ทำไมเหมือนจังเลยอ่ะ ข้างซ้ายนั่นน่ะ
นะครับ ตรงดำๆฝั่งด้านขวาหรือเปล่าครับ
กุมารยืนเท้าเอวเหรอ
กล้องผมจะได้ มีจานเปล่าวะ
จานเปล่า
ทุกอย่างก็ได้ ของงบกันตรงแรกกระดาษที่ขาวมาแผ่นหนึ่งเท่า
กระดาษใหญ่ กระดาษน้อย
โอ้ย ทุกอย่างก็ได้นะ ทุกอย่าง
จานไม่มีเลยบอกแต่จานเอามาเยอะๆนะ
จานมันอยู่ในกระมังกันเปื้อนอ่ะ
เอาเห็ดบุญเดี๋ยวจะติดเด้อใส่ได้ก็ได้ เดี๋ยวได้สิใส่5 บาท 10 บาทก็ได้สลึงหนึ่งก็ได้เด้อ
มีบอดสลึงหนึ่ง
ก็ได้ก็ได้เด้อ หลอกลวงประชาชน ก็ได้ก็ได้เด้อค่าน้ำมัน เอ๊ะนั่นมันก็หลายเองดอก
ใส่ถุงก็ไม่มีถุงใส่ยันในถุง
เอาเท่านี้ก็พอละ
ถุงอยู่
เออผู้เฒ่าได้หลายผู้เฒ่าอ่ะ มาไหม เท่าไรก็ได้5 บาท 10 บาทก็ได้ให้บุญน้ำกัน
แล้วก็ไปนู่นเลย
ช่วงไหนใจหายถือไปนู่น ร่วมหัวกัน แต่ว่าเจ้ามือท่านได้จ่ายลูกศิษย์ลูกหามันตัวนี้ นี่แหละเสียวตัวนี้แหละนี่แหละเสียวตัวนี้แหละเนี่ยนี่เสีย วันนี้ผู้ขามาขอแก้บน แก้วแหวนเงินทองผู้ขาเลย ไปทุบออมสิน หลักเงินกระตามหมาพ่อแม่ มาขอเลขขอเบอร์ กับฟุ้นซับ อันนี้เขาซื้อฟุ้นซับเด้อ อันนั้นฟุ้นซับอันนั้นน่ะนี่เสีย อันเขาจะพุ่นขึ้นเรื่อยๆเลยวันนี้เขาจะเป็น7อันเขาจะเศร้าหยุดเป็น7เจดีย์นะอันนี้จากอันแล้วนั่นน่ะ5 6กิเลส2
สอง
วันนี้พอในเปิดแล้วเขาจะพูดขึ้นมาเป็นไหปากไหบันนี้ นี่เสีย
ไปจะได้ต่อพ่อ
เท่านี้แล้ว เอาเสียเด้อเอาไปสั่งไปแปลงยังก็แล้วแต่
เอาถุงนั้นใส่ตังค์ให้แกก็ได้จ้ะ
ต้องใหญ่ใส่กระเป๋าเลย
โอ้จะเป็น2 ล้าน 3 ล้านเจ็บไม่ก็หนีได้หามเลย เอาเสียเท่านี้เลยเด้อ
เอาไปกระสอบหนึ่งเลย
เอาถวายไปกระสอบหนึ่ง
เอา
202เลยครับเด้อฮานอยแรงนี่ท่านมอนอ
ฮันเราก็หันดี
ครับก็นับอะไรบอกเพื่อนแล้วครับ202
โอ้ย
12แล้วก็202
ซ่อนไข่เด้อหามเลย
1,202 บาท
บนใบ ขบวนใบสันถือเรียกในกระตามเสียไข่มาสบายสามหน่วย นี่แหละสามหน่วยอ่ะสามหน่วยกับเป็นสามมนุษย์เป็นสามแผงอ่ะ บางคนมาสบายนี่แหละหน่วยหนึ่งสามหน่วยแต่เป็นสามแผง แต่มันหน่วยเดียวกับแผงหนึ่ง
อ่านบ่ท่านเนาะ
เอาจับมา
จับ
มาหาอะไรล่ะ มานี่ตัวข้าพเจ้า ขอมอบ มีไข่ต้มหนึ่งมีไข่ต้มหนึ่งแผง ขอสบายกุมารทอง และเจ้าที่เจ้าทาง และปราสาทเมืองนี้คือเป็นปราสาทเก่าอันนี้มีสองปราสาทบ่
สองภาษาบ่
ตะกี้มีสองปราสาทบ่
มีสองป่าช้าใช่ไหม
สองป่าช้าตอนนั้น
เออเดี๋ยวถูกช่องด้วย เอาไปแบ่งให้เอาไปหุ่นกัน ไปหุ่นกัน
สองป่าช้า
สองป่าช้า
ผู้ใหญ่ไปถวายตรงนี้ป่าช้าเก่า
อันนี้ปราสาทนี่ ครับครับรถถูกต้องเลยข่าวเข้ามาดีด้วยวันนี้สองปราสาท เขาจำได้ว่าน้ำตาเสียออกจำได้คำเดียวว่าบุญแม่ไม่ถึงที่นี่แหละเขาได้จำได้ว่าบุญไม่ถึง เสีย ก็ได้ขอได้3 เดือนเนี่ยมาฟังไป เอา กุมารทองเทพตะไคร้ ผู้สับ บันนี้ตัวข้าพเจ้าขอบวงสรวง ใส่แห่ลูกหลานพวกขา และกระดูกที่ปราสาทนี่ คือเป็นเมืองปราสาทเก่า เป็นเมืองแม่ไม้เมืองบางบดบันนี้ตัวข้าพเจ้า บ่ได้ซื้อผลหมากรากไม้ มาขอบวงสรวง วันนี้ตัวข้าพเจ้า ขอเอ่ยกล่าว ขอให้ผ่านวันที่16เดือนนี้ไปเถิด ผู้ขาที่จัดอย่างไง คนน่าอยู่นี่เฮามาบัดนี้ข้าพเจ้าสิให้เด้อจังซี่อันนี้เขาสิให้บ่ทันได้ให้ดอก ให้ไปแล้วเปิดแล้วเฮาจังมาแก้บนกันเนาะ
แมนอยู่
ไม่แก้บนไปเพิ่มเนี่ยถ้าว่าเฮาผ่านไปเรียกงวดนี้แล้วเนี่ยเฮามาต้องการมาปรึกษากับยังพยาบาลว่าเฮาสิเฮ็ดแบบใดแบบใดแต่หลังโซ่อื่นข้าพเจ้าบ่เกี่ยว จังซี่เด้ออันอื่นข้าพเจ้าบ่เกี่ยวจังซี่ แต่ว่าถ้าเราถึกไปแล้วเพิ่มเฮามาปรึกษาพยาบาลเนาะสิเอาหยังฉลองเขา จังซี่ แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เห็นบ่เฮาก็ต้องเฮาผ่านวัดอยู่แม่นบ่เฮาผ่านวัดเบิ่งวัดว่าวัดเขากำลังสร้างหยังนั่นล่ะแล้วพวกนี้เขาจะหาสร้างวัดของเขาเอง ผ่านมากับเบิ่งวัดก่อนเขาจะสร้างวัดให้แล้วจังซี่แต่ว่าหลังซอกอื่นแต่บ่เกี่ยวได้แต่บ่อยากสิสร้างซอยแต่ก็บ่รวยดอกอาศัยเขา แม่นบ่
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
จะเหยียบไข่แตกได้ล่ะ
สะดุดสะดุด สะดุดลากไม้เด้อ
วางตรงไหนครับ
ฝั่งนั้น
สาธุเด้อบ่ต้องถือหลายดอกว่าหนาเนาะ
มอดพ่อมอดมอดมอดเอาให้เสร็จบ้าน
ทางเล็กทางเล็กทางเล็ก
ที่ 2 ล้านนี่ก็พอแล้วล่ะสาธุ บ่ต้องเอาหลายดอกสิเป็นบ้า
แม่อยู่พอ
จะไปบน90 ล้านเด้อ
บ่
แต่พอได้บ่ถึงเรียก90 ล้านไปว่าพ่อนั้นมันหักผัว เอาเห็นว่าสึก90 ล้านผัวตายเองดิ แต่ว่าสาธุเด้อบ่ขาดเรียก90 ล้านนี่ผัวตายดิแต่แปลว่าหักผัว เนาะ อันนี้ข้าพเจ้าสิกินดอกไข่นี่เอา เขาให้แจก เอา พ่อได้นวดกับพ่อละ เอาไปซื้อน้ำปลาทอดเอาเองเด้อเอา เขาใจดีครับ เอาก็ได้ยาไปแจกเขาหมดเลยหน่อย
เอาไปแจกเอาไป
เอาไปแจกเขา
แจกคนละลูกละลูกละแจกเลยคนละฟอง
มวยมวย
สมเด็จพระอาจารย์โต หลวงปู่หมันหลวงปู่ทวด หลวงปู่สุขหลวงปู่ปาน หลวงปู่หงหลวงปู่เฉียน หลวงปู่นั่นหลวงปู่เครื่อง ถ้าท่านเคยเดินจงกรม นั่งสมาธิกรรมฐาน อยู่ในปราสาทหลังนี้ ขอขมา ที่ของท่านโดยเถิด
ที่ของท่านโดยเถิด
ผู้ขาอาธิห้อง บีบแจบีบพาน รบกวนท่านนั่งสมาธิ หรือกรรมฐานเดินจงกรม หรือมีพระทิวพระนารายณ์ ขอขมาโดยเถิด
ขอขมาด้วยเถิด
พระศรีวลี ที่ท่านได้เดินผ่านมานี้ผู้ขาขอขมาโดยเถิด ขอทำวิธี
ขอทำวิธี
จะวางจะเข้า
จะวางจะเข้า
ผู้ขาทุกอย่างปากหมอง
ทุกอย่างปากหมอง
ได้เมารถเมาล่า
มา
มาขอบึงผ้าบารมี
มา
กับจอมปลวกนี่
กับจอมปลวก
ปูโป่งหยาโป่ง <coughs> ปูแหกหยาแหกเจ้าไห้เจ้าหน้าปูตาแปดศอก เปิดหูเปิดตาเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้เถิด
เปิดทางให้ข้าพเจ้าได้เถิด
เจ้าแม่อุมาเจ้าแม่จันทีวีเจ้าแม่ศรีสะเกษเทิงยาโม ยาหมกยาจันเจ้าแม่ตานีเจ้าแม่ตะเคียนเจ้าแม่พยอม ยาพาย เจ้าแม่นางเงือกเจ้าแม่นางบางบด เจ้าแม่เมืองแม่ไม้ และตัวข้าพเจ้าเอง ถ้ามีกระดูกข้าพเจ้าฝังไว้นี่ คือครูบาอาจารย์ หรือตัวข้าพเจ้าเอง ที่ฝังไว้นี่ วันนี้ตัวข้าพเจ้า ก็ขอเพึงพระบารมี ถ้ามีกระดูกพ่อแม่ผู้ขา หรือมีพวกเพื่อนฝูงตายหอกตายโหง จะรบกวนผู้ขาด้วยเถิดแต่ผู้ขาถือเลขถือเบอร์งวดนี้ ผู้ขาสิขอทำบุญทำท่าน แห่กฐินตนเงินไปสั่งวัดสั่งว่า ให้พญาจอมปลวกนี่ ให้สิบพรรษาหาบรรลือ ลือใหญ่เป็นโต ขึ้นไต่ลงเหนีย มา บอกท่านโบราณเนี่ยท่านไปขอขมา ผู้ขาทุกยาปากหมอง ขอเพิ่งภาพบารมี กับพญาจอมปลวกนี่เลยเถิด กับพ่นสับ กับตะไคร้ ในตัวข้าพเจ้า เขาเลี้ยงสือจะบ่ พวกขาขอทุนเลี้ยนโดยเถิด ถ้าพวกขามีบุญบารมี ให้เป็นเจ้าเป็นนายโดยเถิดสาธุ ซอยกันไปห้อง ว่าแม่ จับผู้เดียว บอกให้มากบอกให้มากจับมึงสิ มึงเสียเด้อมาจับจับไม่คือไม่จับจับนี่จับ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 เด้อนะสมัครเลยจับมึงสิจับเอามือจับนี่ เอามือจับไม่ต้องจับสองมือ หนึ่งอย่าดึงผ่าเด็ดขาดให้นิ่งที่สุดเลยถ้านิ่งปุ๊บผ่าเลขกระง่าม
จับได้ปีนั่นจับ
เลขกระง่ามปุ๊บมึงสิ อย่าให้ดึงอย่าให้ดึงหนาดึงแค่มือเดียวมันเป็นแค่สองตัว
จับตึงเลย
ตีเนี่ยมาค้างตีเนี่ยมาค้าง
เอามือที่ถนัด
เอามือถนัด
จอมปลวกนี้อยู่ที่ บ้านตำบลทมอนะครับอยู่ตำบลทมออำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ถนัดมันตึงๆเลย
รู้ยังไงก็ได้อย่างเดียว ก็นายเบิ่งเด้อมือขับเจ้าเสียประจับเทียนเด้อ อย่างเงี้ยบ่ล่ะเมื่อเขาเจ้าเสียประจับเทียน เขาออกทั้งพี่เขายางวน
ยายบ้านมันไหน
เขายางวน เอาเบิ่งเด้อบัดนี้นิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวเทียนจับออกตัวเก่าแค่นี้น้องดีนะ
นิ้วอย่าเป็นทางนู้น
ได้ คนไม่ไทย
ทำ
ถอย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  ถอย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 
เอาเบิ่งเด้อมือเขาเจ้าเป็นอย่างเด้อมือมาจับเด้อ มือมาจับเทียนเด้อ บุญน้องบ่มีแต่มาจับเทียนเนาะ
อยากไปอยากทำแต่มัน
บ่ไป โอ้ยหาที่ตกน้ำนั่งตกน้ำ <laughs> อย่างบ่ยังพี่มอง ได้ตัวเดียวได้หามไง ยังตกคู่ เอ้ยเอาไหม เอ้ย ไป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  โอ้ยเทียนมันวงกลม เฮ้ยบิด เรียบร้อย เอาลง เดี๋ยวต่อให้เด้อต่อให้เด้อ ต่อเด้อ
ครับ
ไม่ต้องตอนต่อมันเฮ็ด เอา เรียบร้อยอันนี้ออกกัน มาจักบ่ล่ะ มาจักบ่ ฮะ
ไม่
บ่จักโอ้ย
เขียนให้ก่อน
บ่ได้
บ่ได้
ฮะ
01
บ่จักเดี๋ยวสิขับรถแล่นเด่น ตลาดเขาไม่รถคันนึงเขาขับรถเล่นอยู่ เขาขับเกียนเล่นทะเบียนเกียน
10
ก็นี่เล่น10นี่ดิวันนี้ก็สมมติใจเขียนให้เนาะ
10
เขาว่าเขาไปจกดินอยู่นั่นดิ
เดี๋ยวเคยพ่วงตามมั้ย
นี่ดิท้ายตัวนี้ เขามาปริศนาอยู่ในว่าถ้าพยาบาลพยาท้องให้ถ้าว่าเกทางก็สิมีนั่นเด้ก็ทะเบียนเกียนนั่นดิ นี่สิดิ
1086นะครับ
เฮ้ย
บ่แม่น
จะมา86เอาแค่ตัวเดียว
เอา10เนาะ01นะครับ
ซื้อไว้เลย ตัวเก่าอยู่เท่าอยู่เลย แต่ว่าอันนี้มันห้องจังไหนนะมันไหลไหม อันนี้ห้องกันไหน
นี่
เอา เออ
นี่ที่ตกตรง ที่ได้คุบตรงเดี๋ยวบางอย่าง
ล่มไหม อยากดังก็ให้ดีๆเด้อแม่นบ่ล่ะ ห้าได้ตัดต้นไม้หน่อยเขาอยากได้หลังคาเด้อ ใช่ล่ะพยาบาลได้ล่ะ
บ้านต้นตราที่มันเนาะ
เขาสิเขาว่าสันติให้เขาตัดต้นไม้ออกเห็นหลังคาไว้เขายันฝนตกมาเปีย นี่สิเขาขอ บ้านมึงงามงามเนี่ยถามมึง
ตกเรียจบเลยกู เพลงมันเลี้ยก็ยกปลักทั้งที่ปลักเส้น แต่ยังเธอปลักนี่เลยมากัน
เนี่ยเอาไหน พกมือไปบังลมมันบังลม
มือสลับปีสลับ เขาไว้ไปยัดกันนี่นะปลักตรง
ผมบอกว่าจะมากัดบาดเตอร์ตะจง
บ้านี่นะปรุง
จง
หน่วย
คือตีตรงนี้ไปนู่นตีนู่นนู่นมุงไว้นั่นแหละ สองแผ่นนะ
สาวหมดกัดบาดเตอร์จง จั่วเลย
ใจจั่ว
โอ้ยเรียกครับ เขาว่าเขาอยากถามมาเขารอว่าวังสิล่ะเขาบอกว่ารอเนี่ย
รอ
รวมเบิดเด้อบัดนี้เด้อเอาต้นนั้นมาติดตัวนี้รวมเบิดเรียบร้อยแล้วเด้อรวมเบิดเลยเลขบัดเนี่ยเสีย เด้อ รวมเบิด อันนี้ข้าพเจ้าไม่ให้ซื้อเลขน้ำข้าพเจ้าเด้อเพราะว่าต่อไปหลักส้มสิหลาย เสียสิเสียบ่เสียกับอีกส่วนหนึ่งมันนี่ข้าพเจ้ารวมเลขตัวนี้รวมเบิดเลยเอาลงบัดนี้รวมเบิดเลย
สูตร2 ตัว 4
อันนี้มาใส่หนีแล้ว อันนี้มาใส่หนีแล้วบ่มาใส่แล้วนี่เด้
นี่ตัวไหม
นี่เด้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 เขาอยากบ่ฮู้จัก
10
เอาตัวนั้นมาใส่หนีแล้ว
9
2 6 4 4 6 2
ไม่เดี๋ยวเขียนให้ดูท่านเขียนให้ดูถ้าใครไม่ชัด10
9 2 6 4
2นั่น
นี่
มือน่าเกิด
ตัวอะไร
เดี๋ยวจะยก
2อันนี้ต่างหาก
อันนี้มาใส่หนีแล้วนั่นเด้
เนี่ย2 6
อันนี้ย้อนเนี่ยเขายันว่าเขาว่ากลัวแม่ไม่รู้
หรือใจเดียว
กูจะไว้บนหัวครอบครัวตัวของกู กูจะเก็บไว้ในใจ พวกมนุษย์นาใด จะเหยียบย่ำตระกูลกู ตระกูลกูต้องเป็นมหาเศรษฐี นะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าหัวดีได้นะมาวันนี้คนมาหลายแต่มาที่หาเพื่อคนสิหลาย เนี่ย แม่มาล่ะ
เข้าไม่ได้ด้วย
เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้ผู้ใดมาบอกกันที่บ้าน10น่ะเอาเรียกเข้าไปใส่เด้อ มาก่อนแล้วเนาะแม่มาล่ะแม่มาล่ะบางคนก็มา104 26นะ เอาเรียกเข้าไปเด้อบานเนี่ยเขาเสียเขาได้ก่อนเนี่ยแม่มาล่ะ เนาะ
ซึ่งว่าลิขสิทธิ์บ่ครับซึ่งว่าลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์นี่แหละ แม่มาล่ะ เนาะเพราะว่ายังได้เอาของได้เพราะเขาเสือเส้นทางไป2 เที่ยวแล้วแม่มาล่ะ เนาะงวดหน้าได้อีก20,000เด้อให้พยาบาลเรื่องที่เรื่องง่าย
จ้าสวัสดีค่ะจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยนะคะ
ชึบ
ไม่ใช่อะไรนะปวดขา
นั่งกลับพร้อมกันเลย
นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นี่ก็เป็นจอมปลวกนะครับบางคนนะครับก็ว่าเป็นคล้ายๆพระพุทธรูปนะครับ บางคนก็ว่าคล้ายๆกับกุมารนะครับ แต่ว่าไอ้อยู่ด้านในนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะอาจารย์พินกับปู่นี่เว้าตรงกันนะครับ แต่ว่าเว้าคนละเทื่อเด้ แต่ว่าข้างในนี่มันมีต้นตะเคียนหน่อยนะครับปลวกก็เลยมาขึ้นนะครับเห็ดเนาะ ตรงกลางนี่คือเป็นต้นตะเคียนนะครับ ที่อยู่ภายในจอมปลวกนะครับ แต่สีแมนอีหลีบอแอดกับบอจักคือกันเนาะแต่ว่าอาจารย์พินกับปู่พญายมราชเพิ่นว่านะครับไอ้นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสิ่งที่แอดนำเสนอนะครับ อยู่ในขณะนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับล้วนแล้วแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเบื้องแล้วก็ใส่วิจารณญาณของท่านนะครับ ในการเลือกบริโภคเนาะนะครับข่าวสารเนาะนะครับก็เลขมื้อนี้นะครับ สรุปนะครับให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึงเนาะนะครับกสิแมน624 642เนาะนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ อาจสิเป็น 924 942นะครับก็ได้นะครับ เพราะว่า6นะครับ อย่างของเจ้าแม่นางซิวงวดที่ผ่านมาอาจารย์พินได้ 67เนาะก็ย้ำตลอดนะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ 97 นะครับ ตรงนั้นเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชม เลขตรงนี้กับเลขเจ้าแม่นางซิวนะครับ วันนี้ตัวเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะนะครับครับถ่ายสุดท้ายนี่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะครับมีเงินใส่ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปพอกันไหมในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ